ดวงD วาไรตี้
กรี๊ดต้องกรี๊ดออกมาเลยนะครับ ดวงจะนำพาสู่รางวัลที่หนึ่งมาให้โชคนะครับ เรามาฟันธงกันเลยนะครับ ว่ามีกี่วันนะครับ เท่าที่ดูนะครับ โอ้โห เราฟันธงนะครับ รู้สึกว่ามันออกมาเกือบทุกวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียงกันเลยนะครับ วันแรกเลยนะครับที่โอเวอร์ดวงนะครับนะครับได้แต่แก่คนวันจันทร์นะครับ Eight of Cups แปลว่าสุดยอดของความมั่นคงและมั่งคั่งนะครับ แล้วก็คนที่ถูกรางวัลใหญ่มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งชุดเลยนะครับ ได้แต่คนวันพุธ Wheel of Fortune Fortune Teller อันนี้ถ้า over over เลยนะครับ มีโอกาสถูกเป็นร้อยล้านนะครับ และก็จะมีคนวันพฤหัสนะครับ คนวันพฤหัสได้ไพ่สิบเหรียญนะครับสิบเหรียญเนี่ยก็แปลว่ามีการถูกรางวัลใหญ่นะครับ ก็เป็นรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีคนวันศุกร์นะครับอ่าวันศุกร์ได้ไพ่สิบถ้วย แปลว่ามีโชคลาภนะครับ จากคำว่าความรักคนรักคู่ครองที่นำโชคมาให้นะครับนะฮะและก็จะมีอีกนะครับคนวันเสาร์นะครับ ได้ไพ่สามถ้วย แปลว่าสุขสมหวังสมปรารถนาจากความฝันนะครับ แล้วคนสุดท้ายคนสุดท้ายครับคือคนวันอาทิตย์ได้ไพ่แปดเหรียญแปลว่าโอกาสถูกรางวัลใหญ่นะครับ เพราะเราฟันธงนะครับ คนที่ถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งนะครับ มีคนวันจันทร์ มีคนวันพุธนะครับ แล้วก็มีคนวันพฤหัส แล้วก็มีคนวันศุกร์นะครับ มีคนวันเสาร์ แล้วก็มีคนวันอาทิตย์นะครับ ส่วนวันที่ไม่ได้มีโชคมีลาภอย่าน้อยใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคำทำนาย และขึ้นอยู่กับบุญเก่าวาสนาเก่าที่ทำมานะครับ จากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับ สวัสดีครับ